คอบอล X สวัสดีครับ เจอกันในช่วงสุดสัปดาห์ฮะ ตอนนี้เสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติกันเรียบร้อยแล้ว บรรดานักเตะลิเวอร์พูลก็กลับมารายงานตัว รายงานกันวันนี้นะฮะ วันพฤหัสบดีนะครับ พอเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไปคิวเตะถี่ยิบเลย ทั้งบอลลีก ทั้งบอลแชมเปี้ยนลีก บอลคาราบาวครับ ก็ต้องบริหารจัดการกันให้ดีๆ ส่วนผมเองเมื่อสองวันที่ผ่านมาก็ไปออกอีเวนต์ฮะ <laughs> มีกิจกรรม ดูหนังรอบสื่อ เป็นหนังใหม่ของเฉินหลงฮะ แผงระห่ำใหญ่ฟัดเดือด มันระห่ำจริงๆ มันเดือดจริงๆนะครับยังกับหนังบู๊แอคชั่นสไตล์จอห์นวิกในรูปแบบของเฉินหลง ฝากไปติดตามอีกหนึ่งช่องของผมได้ครับ ช่อง ไอ ดี เอ็กซ์ นะครับ เป็นช่องรีวิวกินเที่ยว แล้วก็รีวิวหนังอีเวนต์ต่างๆ ฝากไปกด sub อีกหนึ่งช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะ อยากจะดูคอนเทนต์รูปแบบอื่นของผมก็นั่นแหละฝาก มันมีลิงก์อยู่ในใต้คลิป แล้วก็ หน้าช่อง COREBALLX เนี่ย ด้านล่างมันจะมีช่องต่างๆของผม ฝาก ไอ ดี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ก็อีกรูปแบบหนึ่งอ่ะ โอเค กลับมาที่เรื่องราวของวันนี้ เสร็จสิ้นภารกิจกันแล้ว เราจะไปอัปเดตกันหน่อยนักเตะแต่ละคน สภาพเป็นยังไงบ้างนะฮะ ผลงานในทีมชาติเป็นอย่างไรกันบ้าง กลับมารอบนี้นะฮะ อย่างที่บอกนะ มีคิวแตะแน่นเอียดเลย สิบ วันหลังจากนี้ อาร์เนอร์ได้บอกว่ากลุ่มที่เดินทางไกลนะไปอเมริกา อเมริกาใต้บ้าง มีญี่ปุ่นอย่างเอนโดเนี่ย ก็ไปกับทีมชาติญี่ปุ่นอุ่นเครื่องที่อเมริกา กลุ่มนี้จะพิจารณาเป็นพิเศษจะดูความฟิตความพร้อม เพราะว่าเดินทางไกล ส่วนผลงานของนักเตะลิเวอร์พูลทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนในนามทีมชาติของแต่ละชาติของพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ทีมที่มีนักเตะลิเวอร์พูลเยอะที่สุดน่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์ ตอนนี้เป็นผู้นำกลุ่มอยู่นะฮะ ส่วนสกอตแลนด์ของร็อบโบก็ยังไม่แพ้ใคร ฝรั่งเศสของอีบู แล้วก็เอกิติเก้เอาชนะได้ทั้งสองเกม ส่วนอียิปต์ของโมยังคงต้องลุ้นอยู่นะฮะ ส่วนอาร์เจนตินาแชมป์เก่าของแมกกาและก็บราซิลของอาลิซงนะครับผ่านเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อย มาดูจำนวนในการลงเล่นของนักเตะลิเวอร์พูลทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ คนที่เล่นเยอะสุดน่าจะเป็นเทรนิโอนี่ ลงเล่นทั้งสิ้น สาม เกมกับทีมอังกฤษ ชุด ยู สิบเก้า ชุดเดียวกับริโอ เอ็นกูโมฮา นิโอนี่ลงเล่นไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นาทีมากสุด ส่วนบรรดาพี่ๆในซีเนียร์เอาอย่างเช่นฟานได เวียส โซโบ กักโป ร็อบโบ โกนาเต้ อลิซง มามาดัชวิลลี่ เล่นไปคนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที รองลงมาโมซาร่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นาที มิลอส เคอร์เคส เล่นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาที คอนเนอร์แบดลีย์ หนึ่งร้อยหกสิบหก นาที คนนี้นี่สะบักสะบอมนิดหนึ่งในทีมชาตินะฮะ แล้วก็ริโอ เอนโกโมฮา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นาที ต่อมาเป็นกลุ่มที่ลงเล่น เก้าสิบ นาทีก็มีเอนโด มีแมกกา กราเฟนแบก แล้วก็เปซี่ ต่อไป เจเดนแดนส์ ห้าสิบเก้า นาที อเล็กซานเดอร์ อิซักก็ได้ลงเล่นไปแล้วนะครับกับสวีเดน สิบแปด นาที แล้วก็เอคิติเก้ประเดิมให้กับทีมชาติฝรั่งเศสประมาณ สิบ นาทีช่วงท้าย แล้วก็ปิดท้าย เลโอนี่ทีมชาติอิตาลีไม่ได้ลงเล่น มาที่ผลงานในสนามนะครับ เวียสมีการพูดถึงเยอะหน่อยเพราะว่าเวียสได้โชว์การยิงประตูฟรีคิกสุดสวยก็เป็นเหมือนกันก็มีเหมือนกันนะฮะไม่ได้ยิงมานานทั้งในสโมสรและก็ทีมชาติตอนนี้ก็ยิงโชว์ให้ดูหน่อยยิงฟรีคิกสวยงามในเกมที่เอาชนะไอร์แลนด์เหนือ สามหนึ่ง โมซาลาห์ก็ยิงได้หนึ่งประตูจากลูกโทษที่จุดโทษนะฮะในเกมที่อียิปต์เอาชนะเอธิโอเปียไป สองศูนย์ นะครับเจเดนแดนส์ยิงให้อังกฤษ ยู สิบเก้า แต่ว่าทีมก็แพ้อิตาลี หนึ่งต่อสอง มาที่การทำแอสซิสต์บ้าง มีแอสซิสต์จากกักโปนะฮะให้กับเดปายยิงขึ้นนำเป็นดาวซัลโว สูงสุดของเนเธอร์แลนด์แล้วก็มีโซโบครับกัปตันโซโบกับฮังการี ผลงานของทีมชาติฮังการีไม่ค่อยดีนักนะครับเสมอ ไอร์แลนด์แล้วก็แพ้โปรตุเกส แต่โซโบก็ทำแอสซิสต์จากลูกเตะมุมนะครับเปิดเข้าไปให้กับโรลันซาไลมงเข้าประตูไปและต่อมาอลิซงเบเกอร์เฝ้าเสาให้กับทีมชาติบราซิลในเกมเจอกับโบลิเวียเนี่ยโอ้โหโดนล่อเป้า ยี่สิบสาม ครั้งยิงเข้ากรอบ สิบ อลิซงเซฟ เก้า แล้วก็เสียประตู หนึ่ง โอ้โห ทำไมล่อเป้าขนาดนี้โอ้โหหนักอยู่นะครับแต่ก็เซฟได้ถึง เก้า ก็ก็โหดเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับอลิซงแล้วก็ได้คะแนนความสามารถเรียกว่าสูงสุดในทีม เจ็ดจุดแปด แน่ละ เก้า เซฟขนาดนั้น <laughs> ภาพรวมๆนักเตะแต่ละคนดูสมบูรณ์ดีที่จะดูหนักสุดแล้วก็ร่างกายกรอบสุดก็น่าจะเป็นแมกกานะฮะของทีมชาติอาร์เจนตินา โดยทางสตาฟได้ออกมาบอกว่า แม็กกาลิสเตอร์ยังไม่ฟิตสมบูรณ์ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ก็ดันให้ลงเล่นเต็มเกมในช่วงเช้าวันพุธที่ผ่านมา <laughs> เออ อ่ะ ทั้งหมดจะบินกลับมาวันนี้ครับวันพฤหัส จากนั้นอาร์เนอร์และก็ทีมงานจะเข้าตรวจเช็คสภาพเช็คของเลยนะครับแต่ละคนกลับมารับบทหนักขนาดไหนสภาพร่างกายหนักขนาดไหนนะครับมีเวลาเซตเครื่องใหม่ยกเครื่องใหม่สามวันวางแผนหมุนเวียนผู้เล่นก่อนที่ลิเวอร์พูลจะไปเยือนเบิร์นลี่น้องใหม่ในคืนวันอาทิตย์นี้ เราจะทราบกันดีนะฮะกลุ่มที่เดินทางไกลข้ามทวีปอย่างกลุ่มที่ไปทวีปอเมริกาแล้วก็อเมริกาใต้เนี่ย กลับมาเนี่ยเดินทางไกลข้ามซีกโลกมาเนี่ยน่าจะได้พัก ตอนนี้เราเหลือผู้เล่นอเมริกาใต้ น้อยถ้าเป็นมาก่อนยังมี ดาวินยังมีดีอาร์สโอ้โหเวลากลับมาทีมมันส่งผลกระทบ มากพอสมควรนะเพราะว่าแต่ละคนนี่เดินทางไกล ขณะที่ทีมชาติญี่ปุ่นของเอนโดมาอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกาแต่ในนัดสุดท้ายเนี่ยเอนโดได้พักนะเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา ทุกคนดูสภาพความฟิต ก็มีแต่แม็กก้าคนเดียวคือแม็กก้าไม่ฟิตก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วง pre-season ต้นฤดูกาลนะครับ ยังไงยังไงกลับมาแล้วก็เป็นหน้าที่ของทีมแพทย์ staff ของอาร์เนอร์ก็จะตรวจสอบตรวจของกันต่อไปวันนี้ก็อัปเดตกันสั้นๆนะครับเรื่องราวผลงานของ นักเตะของลิเวอร์พูลในนามทีมชาติกันหน่อยเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะพรุ่งนี้จะแถลงข่าวก่อนเกม Press Conference ดอนอาร์เนอร์เขาก็จะได้สรุปภาพรวมอีกทีหนึ่งเท่าที่ดูนักเตะไม่ได้บาดเจ็บกลับมาแต่มีปัญหาเรื่องความอ่อนล้าแล้วก็เดินทางไกลแค่นั้นเอง มันจะต้องมีการหมุนเวียนแน่นอนขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับท่านที่อยากจะ support ผมนะครับตอนนี้ก็มีช่องทางเยอะนะฮะคือสมัครสมาชิกของช่อง COREBALLX ทาง YouTube นะฮะลิงก์สมัครสมาชิกอยู่ ในใต้ลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็หน้าช่องด้วยก็ฝากได้ส่วนใครที่อยากจะ support โดยตรงด้วยการ donate ผมก็มีช่องทางเช่นเดียวกันนะครับสะดวกแบบไหนก็เชิญได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันใหม่ใน คอนเทนต์หน้าเรื่องต่อไปนะครับวันนี้ไปก่อนนะสวัสดีครับ